แบบนี้ล่ะเขามา
มันเรียงไง
เขามาให้ผ้าขายของ
ก็ต้องหาขายดอกขายอยู่แล้ว
อุปกรณ์การไลฟ์นะคะ ราคา ยี่สิบ เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า บาท ค่าส่งเท่าไหร่คะ
ค่าส่งยี่สิบบาท
ค่าส่ง ยี่สิบ แสดงว่าชุดนี้จ่ายไปเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
สี่สิบ บาทคุ้มมากเลยนะคะ
สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะคะ เราจะมาขายของช่วยเพื่อนกันนะคะ สวัสดีคนดูค่ะ สวัสดีคนดูนะคะ วันนี้มาขายของ ก็อยากมีเพื่อนอยากเข้ากล้องด้วยนะคะหนึ่งคน เพื่อน
ปากก็ไม่ได้ท่า
ๆ มาแบบหน้าสดแล้วค่ะวันนี้อ๋อ
แหมถ่ายกล่องสดแต่ว่าเข้า
สวัสดีคนดูนะคะ
หน้าสด
สนใจสั่งซื้อมาได้นะ อันนี้จักบาทเนอะ
โอ้หกสิบสอง
อันนี้ราคาแค่หกสิบเก้าบาทนะคะ ทาแล้วหอมยันชาติหน้าค่ะ
โอ้ยหอมโดนโพด
เป็นการโฆษณาเกินเลยนะคะน่ะ
อันนี้เลยนะคะทาทาไอใช้แล้วขาวกี่บาทนะเพื่อน
ใช้ทาตรงไหนคะ
สบู่ทาทาผิวค่ะ
สบู่
มันเป็นสครับ
อืม
อันนี้
สบู่ค่ะ
อันนี้เพียงแค่ก้อนละ สี่สิบเก้า บาทนะทุกคน ถ้าสั่งเยอะเราก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ สนใจสั่งได้ อันนี้เรามากับวุ้นนะคะ วุ้นแต่งหน้าอยู่ทุกคน
มากับนุ่น มากับนุ่นแล้วก็มากับ
เราพามาไลฟ์สดมาแต่งหน้าหน้าไลฟ์สดนะ
ปากสีด้วยแม่ไทยกล่องสดไหม
ปากไม่แดงพูดไม่ออกไงคะ
ทุกคนมีใครสนใจไหมเพื่อน วันนี้ก็จะมาขายเพื่อนด้วยนะคะ
เอาออกจากกล่อง
เอา
อย่าไปใส่
เอาพูดแข่งกับปนัดดาสิจ๊ะ
เอาขายขายมึงจะขายยัง
หนูสู้มันไม่ไหวหรอกค่ะแม่
อันนี้ใช้สำหรับอาบน้ำนะเพื่อนๆ อันนี้ใช้หลังอาบน้ำนะเพื่อนๆ มีสองอย่างมาขายนะวันนี้
ไปเบิ่ง
ไม่มันทำไมวัน
โฆษณาเกินจริงของกูเลยแหละ
วันนี้มันไม่ค่อยมีคนดูเข้ามาทำงานหรือเปล่าอู้คือแสง
ไป เข้าเฟซเราแล้วไหมหนูหนูไล่ใน TikTok กูค่ะหนูโฆษณาแล้วนะ
ใช่กูต้องไลฟ์ใน
ก็เขาบอกโฆษณาเกินจริง
วันนี้เรามากับเพื่อนนะคะ เรามาขายของสบู่แองเจิลนะคะ
แบนเบิร์ด
โอ้ยได้ลูกรู้ได้แสงเขา
เอา
สวัสดีนะอุ้มอุ้มวันนี้เรามาขายของให้อุ้มด้วยนะครูไม่สอนบอกครูสอนอยู่แต่ครูไม่ได้สอนพวกเรียนออนไลน์แต่ครูเช็คชื่อให้เพื่อน สนใจทักแชทเพื่อนเราไปได้นะทุกคนเพื่อนเราเป็นคนขายเรามาขายของช่วยเพื่อน
อุ้ยแบบปวก
ตอนนี้กำลังฝึกนะคะ ฝึกทักษะของการขายของออนไลน์นะคะ ในรายวิชาของคุณครูนะคะ
ไปอุ้ยแบบปอกก็พอเรื่อง
อุ้ม ของดี
ไอ้ปั๊บหนาวะ
ฝึกการพูดหน้ากล้องนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปฝึกใน
เพื่อนๆเรา
TikTok ใช่ไหมคะ
เราจะมาไลฟ์สดใน TikTok โอ้เราจะไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วนะเพื่อนๆ
ต้องมีสายชาร์จสายชาร์จ บ่บ่ถูกบ่บ่มีอันนั้นบ่
ขายของมันบอกว่ามันสดอ่ะโอเค มีไหมคะนะคะสนใจทักแชทไปได้นะคะนลิสรา
เอาขายตัวเองไง
นลิสราชัยปัญญาค่ะ
ทักแชทก็ทักแชทต้องรออีกนะคะ กี่วันกว่าจะตอบแชท
ตอบทุกวันค่ะ แล้วแต่คนทักมาค่ะ เราตอบแชททุกวันขายสบู่ขายสบู่ค่ะ
จะเริ่มแล้วยัง
สนใจสั่งซื้อได้นะคะ
จะเริ่มแล้วยังคะ TikTok
สบู่ยังที่ละแองเจิลที่ละ
เริ่มแล้วค่ะ
โอเค โอเค จะเอาเอาเอาสองเครื่องเลยมาตั้งใส่กันเนี่ยทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ค่ะลูก
มันมีขาแค่เดียว
ไม่เป็นไรก็เอาอะไรตั้งชันไว้
เหนียวเหนียวเอาตัวนี้ขายมานี่
ครีมมีกี่สี
ใครสนใจ
เออ
ใครสนใจทักมาได้นะคะ
ครีมมีกี่สี
ชื่อเฟซว่ารีเจนซี่นะคะ
ขีมโมเมสีเดี๋ยวมา
ครีมมี
มีหลายสีนะคะ
มีหลายกลิ่นมากเลย
หลายกลิ่นด้วยค่ะ เพื่อนเราเป็นคนขาย ก็แล้วก็มีสบู่โอ้ครีมไม่นี่ด้วยนะคะ
สครับสครับ
สครับ
สครับเอมิดนะคะ ทักมาได้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
สนใจ สนใจทักแชทได้ค่ะ
ทักถ้าใครจะเอาเอมิดทักมาชื่อเฟซว่ารีเจนซี่นะคะ
ทักแชทเราก็ได้ค่ะ
ถ้าถ้าแชทหรือ
ใครโสด
เออ
ใครโสดยกมือขึ้น ใครโสดยกมือขึ้น
ก้อนละ ก้อนละสี่สิบเก้าบาทค่ะพี่ ไอ้นี่หกสิบเก้าบาทค่ะสนใจนะคะ
เมื่อสบู่ว่าขี้อย่างบ่เบื่อ
ก็เริ่มร้อนแล้วละ อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้สองร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทค่ะ
สครับเอมิดนะคะ ที่กำลังดังในตอนนี้นะคะ เป็นแบรนด์ของชานีและนานุ่นนะคะ
สนใจทักแชทได้ค่ะ สบู่ก้อนละสี่สิบเก้านะคะ
บอกว่าท่านอยู่ก่อน
เอาแล้วตอนนี้ TikTok เท่าไหร่ดูเท่าไหร่ TikTok
สิบห้า
สิบห้า
คนดูสิบห้าคนแล้วค่ะ
แล้วในเฟซล่ะคะ
ห้าค่ะ
โอเค รวมกันเป็นยี่สิบคนนะคะ
TikTok ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูหกคนนะคะ วันนี้เรามาขายของค่ะ
วันนี้จะมาขายของด้วยแล้วก็มาฝึกการพูด
ใช่ค่ะ มาฝึกการพูดด้วยนะคะ
มาฝึกการพูดหน้ากล้องด้วยนะคะ วันนี้เป็นรายวิชาของคุณครูสุภัตรานะคะ
ส่งฟรีเคไหม
วันนี้
เอ่อพี่จะเอากี่กี่ก้อนคะ ถ้ามันมีอันนั้นไหม
ห้าก้อนส่ง
ห้าก้อนส่งพี่ส่งฟรีค่ะ
สบู่อะไรคะ สบู่แองเจิลเหรอคะ
สบู่แองเจิลค่ะ
โซ่โซ่
เอากี่ก้อนดีคะ
โซ่ในโซ่ในเออ มันว่างบ่ได้แม่
อันนี้คือโลชั่นนะคะ โลชั่นเราก็ขาย
สบู่แองเจิลนะคะห้าก้อนส่งฟรีนะคะอ่าตัวนี้ช่วยช่วยบำรุงให้ผิวเรียบเนียนกระชับเปล่งปลั่งนุ่มชุ่มชื้น ดูดซับสารสาร
ใครเขียน เอาเลย
ดู
รีบร้อนกัน
ดูดูซับสาร
มาขายของ
ดูดซับสารพิษด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ
ถ้าอยู่ใกล้เราก็ส่งฟรีเนาะนัดนัดนัดหลับ
นัดรับก็ได้ค่ะ ไปหา
กี่คนแล้วคะ TikTok กี่คนแล้วคะ
สิบห้า
สิบห้า
ไอ้คอยมาขายของไอ้คอยมาขายของ
เข้ามาแล้วก็ออกไป
เฟซบุ๊กกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้เหลืออยู่สาม เป็นเป็นสิบหกคนค่ะ ตอนนี้สิบหก
อ่าโอเคสองอย่างรวมกันแล้วเป็นสิบหก
เขาถามว่าผู้ชายใช้ได้ไหม
ตัวนี้จะมันจะค่อยๆใสขึ้น
ผู้ชายใช้ได้ค่ะ
ผู้หญิงก็ใช้
ผู้ชายใช้แล้วเอมิตัวนี้นะคะสครับตัวนี้เราเราค่อยๆใช้นะคะ มันจะขาวขึ้นทีละวันทีละวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มันจะไม่ขาวทาครั้งแรกแล้วก็ขาวขาวขึ้นเรื่อยๆ
ขาวขึ้นเรื่อยๆขาวขึ้นทีละวัน
สนใจทักแชทมาได้นะ
ทาทุกวันขาวขึ้นทุกวันนะคะ
เอาวันลองดูซิคะว่าขายครั้งนี้จะได้ไหม
ขาวไหม
จะได้ขายไหมวันนี้ เอาลองดูซินะ
เราต้องพิสูจน์ให้
อุดหนุนเลยค่ะอุดหนุนเลย
อุดหนุนเราหน่อยนะคะทุกคน
อ้าวทุกคนใครอยากเห็น
อันนี้กินอะไรสีชมพูอ่ะ
มีใครอยากเห็นบ้างไหม
กินอะไรเนี่ย
กินไอ้นี่
เฮ้ยเราต้องทดสอบแล้วนะมึงนี่
Secret Victoria
เพื่อน
ถ้าตอบค่ะตัวนี้มันสามารถทดสอบได้นี่
เออ ทุกคนเราจะทาให้ดูทุกคนหอมมากเลย
เราทานแล้วก็ไปล้างน้ำออกในห้องน้ำได้
สนใจทักแชร์ได้นะคะสบู่เราก็ขายสวัสดี
เป็นสครับตอนผิวแห้ง
เออแล้วก็สครับตอนผิวแห้ง
คนดูแปดคนค่ะ สวัสดีคนดูยี่สิบสามคนค่ะ
เอกสารอะไรอ่ะ
เอออันนี้ของ
เอกสารไอกู
ไอ้ไอ้มึง
หอมนะทุกคนหอมไหมหอมไหม
ไหน
เม้นมึงอ่ะเม้นมึงอ่ะ
ตัวนี้ทาวันนี้หอมยันชาติหน้าเลยนะคะ
ไหน
หอมไหม สวัสดีคนดูเก้าคนค่ะ มามาเบิร์คนบาอะไรสด
สวัสดียี่สิบเอ็ดคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รักประยุทธ์ไหมครับอันนี้เราจะไม่พูดนะคะ
เราไม่พูดนะทุกคนเราไลฟ์สดสองเครื่อง
ไม่ต้องพูดนะคะ
โอ้
รักไม่
สวัสดี
ยคน
รักก็อยู่ที่ใจ
นะคะ
สวัสดีคนดูยี่สิบคนค่ะ
สบู่ห้องไปใส่ก่อน
ดีเด้
อยู่คาตังกองหรือเปล่า
เอลิสนะคะทักมาได้เลยนะคะ
เอาเอฟเฟกจับหน้าฉัน
ทักมาได้นะคะ
ไป
นะ
ซื้อเหล้าหน่อยไม่มีเหล้าค่ะมีแต่สบู่ซื้อสบู่แถมเหล้าค่ะ
ซื้อ มามาซื้อสบู่แถมเหล้านะคะทุกคน สวัสดีคนดูเก้าคน
ติ๊กตอกบุญหรือเปล่า
ใช่ที่ตอบบุญ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะอ่า
พี่อยู่เกาหลีใช่ไหมใช่ค่ะ
อีสาน
เกาหลีเกาหลีก็ได้
ครีมมีกี่สีครีมมีเยอะ
ขอบคุณอันเยียวยามากเลย
ครีมมีกี่สีวะ
ครีมแล้ว
ที่มีหกกลิ่นหรือเปล่าคุณทำ
ควรเอฟ
ครีม
ซี
ใช่
นะคะ
ไม่เห็น
ใช่ไหม
มีหกกลิ่นค่ะ
เลย เอฟ ซี มั่ว
เอฟซี
อยู่จังหวัดไหนคะอยู่จังหวัดอุบลค่ะ
ในคนอุบลราชธานีนะคะ
เกาหลี
คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
ถ้าจะจีบแม่ค้าต้องซื้อสบู่
เออ
ถ้าจะจีบแม่แม่ค้านะคะทุกคน
จีบไหมคะด้วยการซื้อสบู่ซื้อสครับซื้อครีมนะคะจะบอกให้เลย
สวัสดีคนดูนะคะ สวัสดีคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
เขาอยาก
เสียงดังขึ้นอีกค่ะปนัดดา
เสียงดังเอ้าเสียงดัง
เสียงดังนะคะทุกคน
บรรดาห้ามแผ่วนะคะ
อืม เสียงเริ่มตกแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เราอยู่ไกลเราต้องเสียงดังขึ้นอีกนิด
พี่อยู่จังหวัดไหนครับอยู่อุบลค่ะ
พี่อยู่จังหวัดไหนครับอยู่บนโบดโบดมาสื่อสบู่ซอยสาวสาวสาวไผ่เปิดเปิด
น่ารักจัง วิธีการจีบแม่ค้าออนไลน์คือซื้อของช่วยนะคะ
ระวังมันคว่ำ
โบด
ทีหลังมันจะกินระวัง
ซื้อสบู่แถม
เพื่อนเรา
นี่ค่ะทุกคน
แม่ค้าไหมครับ
เนื้อเนื้อสครับจะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อสครับจะเป็นแบบนี้นะคะ
เต็มหน้าเลย
จ้าออกไหม
ฮะไม่ตีมัน
เฮ้ยทำไมต้องบุบ
เน้นเน้น
แบบยังนึง
น้องนลินอีกแล้วใช่ค่ะคนดัดความสามคืออุ้ยลิ้นพันกัน
ทุกคนนี่เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
เอ้ยถึงเนาะ
ทุกคนเอาตัวนี้นำตัวนี้นำโบดโบดพิมพ์กำลังมาเลยช่วงนี้กำก็มีเนี่ย
แต่มันหอม
หอมตบ
เฮีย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 ใส่หัวหมูทุกคนขายของด้วยกันก็จะตีกันแล้วนะทุกคน
เอาเช็คยอดค่ะ TikTok เท่าไหร่คะตอนนี้
สิบแปดค่ะแม่มันเข้าเรื่อยๆ
แปดคน
มัน
อยู่
โอเค
เข้าแล้วมันก็ออก
ยี่สิบแล้วค่ะยี่สิบ
อือฮึเฟซละจ้าจากสาม
สอง
สองค่ะเมื่อเมื่อกี้เข้าถึงเก้าอยู่ค่ะแต่ว่า
อุ้ย สองร้อยคนแล้วครู
อือฮึ
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจไหมถ้าสนใจไหมคะก็ต้องซื้อสบู่
แม่ค้าส่งฟรี
เดี๋ยว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
น่ารักครับ
เฮ้ย
ถ้าน่ารักก็ช่วยซื้อสบู่ด้วยนะ
เฮ้ยมึงสครับเลยตอนนี้มึงไปหลัง
เขาบออยู่
ดูแทกแทกแล้วเฮ้ยมันสครับ
เขาบอ
อ้าวแทกเลยค่ะนี่
แล้ว
อ่ะดูนะคะ
โอ้ยทุกคนเราช้าง
ทุกคนนี่คือข้างทานะคะ นี่คือข้างไม่ได้ทานะคะ ทุกคน
ทุกคนสนใจสั่งซื้อได้นะ
ดูนะคะ
เขียนเขียน
อยากได้เนื้องัว
ไปหลังออก
เขียนบอก
ครับ โอ้ยบ่ได้ขายเนื้องัว
สนใจไหมคะ ถ้าสนใจไหมคะก็ซื้อสบู่ด้วยนะคะ
โอ้ เราไม่รัก
ดูมันดูดูดูมันมันจิกขายเลยนะน่ะดูจิกขายเลย คุยนานๆเนี่ยต้องซื้อแล้วนะน่ะนะ คุยนานๆแล้วต้องซื้อแล้วนะ
ซื้อแล้วนะทุกคน
ต้องซื้อแล้วนะคะ
สนใจแม่ค้ามาซ่านแม่ค้าส่งฟรีค่ะหมายเลขหนึ่งสองสามสี่
เห็นใหญ่เขียวบ่ครับ
เอฟ เลยค่ะ
ใหญ่ใหญ่เขียวบ่อยู่ครับนี่
เห็นใหญ่เขียวบ่ครับไม่เห็นใหญ่เขียวเห็นแต่แองเจิล
เอาเอา เอาซูมันถ่านเหรอซู
ทุกคน
ทุกคนวันนี้เรา
ทดลองให้ดูเลยได้ดิ
ทดลองด้วยนะทุกคน
หัวกูเด้อเพื่อนเด้อ
อันนี้คือสครับเต้าหู้นะคะ
คนซ้ายน่ารักครับ มีแฟนยังอ้วน
เดี๋ยวยังไม่มีนะคะยังไม่มี
ยังไม่มีแฟนค่ะยังโสด
<laughs>
ครูขานึกว่าไม่ได้มาขายของค่ะวันนี้
แม่บอกว่าจะได้ขายไหมสักชิ้นเนี่ยเอาตอนนี้เนี่ยลูก
ขายตัวเองมากกว่า
ขายตัวเองมากกว่าค่ะตอนนี้เนี่ย
โอ้ยเนี่ยนะคะขายไม่ได้หรอกเพราะราคาสูง
ถ้าสั่งหลายก็เราเอาไอทีเราสิสั่งเราไปใส่นะ
เอฟหมายเลขสองฮือ
อืม
หนึ่งสองก็มึงอ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
ทุกคน ทุกคนดูนะคะนี่คือข้างที่ทา
ต้องต้องเอฟสบู่ด้วยนะคะ
นี่คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ ดูสิคะ
โอเคค่ะ
ขนาดยังไม่ได้ล้างออกนะคะสครับเอมิสนะคะ ตัวนี้นะคะ
บุญตามน้ำมา
ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างออกเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปล้างไว้ให้ดูค่ะ
เห็นความเห็นความแตกต่างมากเลย
นี่แตกต่างไหมคะ ใช่ค่ะเห็นความแตกต่างมากเลยค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เรามาขายของกันนะเพื่อน
พูดแตกต่างจริงๆนะพูดดูสิหนูเป็นคนผิวดำ
เออใช่
มันก็ไม่เทา
มึงแม่มึงแม่
แค่ล้างออกมันจะมันจะใสนะคะไม่ติดผิว
ไม่อะไรเลย ใช่ครูมันไม่เทาอะไรเลยนะครู
งั้นงั้นคงไม่ล้างทั้งวันแล้วเนี่ย
ๆเปิดเพลงหน่อยค่ะ
ล้างออกมันก็จะเป็นใสๆค่ะ
สวัสดีนะคะ
ไหนเนี่ย
สวัสดีน้องมนต์ค่ะ
เอมิสผมใช้แล้วเทา
โอเคเลยเห็นชัดเจนเลยเนาะ
ใช้พี บี ที
ใช่ค่ะ
ใช้ยังไงถึงเทาเหรอคะ
เป็นไงกระปุกเท่าไหร่คะเนี่ยกระปุก
กระปุกละ สองร้อยเก้า
ห้าห้า
อันนี้คือไม่วอไม่เทานะคะ
สิบ บาทค่ะครูคะในอุบลราชธานีรับ
ยางฟันสีเขียว
รับส่งฟรีนะคะนี่ค่ะ
ถ้าใช้แล้วเทาก็
ไผยางฟันสีเขียว กู
อีหุ่น
โอ้
ทักแชทมาได้เลยนะคะรีเจนซี่นะคะ นี่คือตัวแทนนะคะสครับเอมิของ
ระวังของปลอมนะคะ
ของใช่ค่ะระวังของปลอมด้วยนะคะ
ทุกคน นี่เพื่อนเราก็ขายเอมิสนะคะ
ใช่
คนนี้คนนี้ขายอ่าแองเจิลนะคะทุกคน
คนนี้ขายอะไร
สวัสดี
เราไม่ได้ขายค่ะเราโฆษณาให้เพื่อน
เราโฆษณาโฆษณาให้เพื่อน
เราซื้อ เราซื้อไปหลัง
สวัสดีปังไอปอนน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ปอนปอน
ไปหลังแล้วมันไปหลังแล้ว
สาวฝาคือขาวแถะล่ะ
ไปแล้วไปล้างออกละ
ไปเลยเขาไปล้างแล้วทุกคนเดี๋ยวรอดู
เข้าไปล้างนะคะเขา
ผลลัพธ์นะคะทุกคน
รอดู before after
ใช้แล้วเทาใช้ยังไงใช้ตอนผิวแห้งเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ถ้าใช้แล้วเทาเอาแองเจิลไปขายค่ะ
โอเคค่ะทุกคนขายของเลย
เออ เราก็ต้องพูดอย่างนี้สิ
อะไร
ใช้ตัวนี้คู่กับแองเจิลนะคะ
เจอ
จะใสขึ้น
มีโปรโมชั่นนะคะ
ตัวนี้เราก็ขายนะคะ
เรื่อยๆเลย
ตัวนี้ก็ผิวหอมบำรุงผิวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
ใช้คู่กัน
สามอย่างเลยค่ะทุกคน เซตนี้เพียงราคาไปบอกราคามา
บอกละ
ตัวนี้
บอกราคาให้ถูกนะคะ ไม่งั้นขาดทุนนะ
อันนี้จังหวัด
ยางฟันสีเขียวซื้อยังครับยางฟันสีเขียวซื้อยังครับพี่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 
สองเก้าศูนย์บวก หนึ่งเก้าบวกหกเก้า สี่ร้อย
ซื้อ
ศูนย์ค่ะ
มันสี่ร้อยแปดบาท
ซื้อบุญ
เราให้สี่ร้อยไปเลยวังสี
โอเคทุกคนสามชิ้นนี้เพียง
สี่ร้อยนะคะ
สี่ร้อยนะคะโซมี
ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยค่ะทุกคน เอาคืนในเฟซเบิ้งน้ำเนี่ย
แม่ค้า แม่ค้ารอตอบแชท
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับดอกไม้ขอบคุณ
อีเหมียว
ขอเยอะๆได้ไหมคะ
ขอบคุณคนที่ส่งของขวัญให้นะ
ฟ้า
เท่า
คะ
ฟ้ามา
ไหร่อ่ะ สี่ร้อยค่ะ เอาไปเลยสามชิ้นเลยสี่ร้อย
สามชิ้น
สี่ร้อยแปด บาทคิดลดให้เหลือ สี่ร้อย ค่าส่งฟรีค่ะ
เหลือสี่ร้อยค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะคะ
ส่งฟรีด้วยนะทุกคน
สี่ร้อยแปด บาทลดให้
ทางนี้เฟซบุ๊ก
เหลือสี่ร้อย
ก็เหมือนกันนะคะไม่ต้องน้อยใจค่ะเราให้ทุกทางค่ะ
น่ารัก
เกาเหลาถุงหนึ่งขายครีมกับสครับค่ะ
โอ้
เกาเหลาก็แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะไปขายก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
ฝามึงรัดผิวเป็นยังไงเหรอซื้อ
สวัสดีนะคะสนใจทักแชทได้ค่ะ
น่ารักขอบคุณค่ะ สนใจ
เอาเนี่ย
ก็ไอ
ค่ะ
เอาเอา
เป็นยังไง
อ่านี่คือตัวอย่างของการ
เนี่ย
present ขายสินค้าของนักศึกษานะคะในคาบเรียนซึ่ง
ล้างเลยใช่ไหม
สนใจทักมาเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกของการ
สนใจทักมา
นำเสนอสินค้านะคะโดยมีการพูดคุยกับ
ล้างดีเลย เออก็ล้างดีเลย
ไหนไหนเอามาโซนหน่อย
นะคะเอฟซี ในการโต้ตอบนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะดูดูดู
เป็นการเรียนรู้ทักษะนะคะ
ทุกคนมาแล้วมันไปล้างมาแล้ว
ในห้อง
ทุกคนข้างนี้ใช
นี่ค่ะนี่คือข้าง้ซ้าย
ข้างนี้ไม่ได้ใช้นะ
มันจะใสขึ้นค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ
สำหรับอุปกรณ์ในการไลฟ์สดนะคะเราก็จะมีโทรศัพท์
ใช้ยังไงให้ขาวคะเพื่อนเราก็ไม่ได้ขาวนะคะ ไม่ได้ขาว
แม่
แล้วก็เครื่อง
มาก
พี่เขาทะเลาะกันเนี่ย
นะคะตั้งขาตั้งกล้อง
โอ้
ซึ่งในขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะราคา ยี่สิบสี่ บาทค่าส่ง ยี่สิบ บาทสามารถซื้อได้ที่ Lazada นะคะ
สวัสดีคนดูห้าคนค่ะสวัสดีคนดูยี่สิบสองคนนะคะสวัสดี
นะคะ ตอนนี้นักศึกษากำลังทดลองการไลฟ์ขายสินค้า ในสอง
สนใจทักแชทได้นะคะเซตนี้เพียงสี่ร้อยเท่านั้น
ช่องทางก็คือใน TikTok แล้วก็
สี่ร้อยบาท
ค่ะ
ใน
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรีค่ะสนใจทักแชทได้นะ
Facebook นะคะ
F เลยค่ะ
คะ
F เลย
มาเอาค่ะ
บริการส่งถึงที่
ถ้าอยู่ใกล้รับ
ส่วนใหญ่นะคะ
รับได้นะคะ
เพื่อนๆที่เข้ามาคุยด้วยก็จะพูดคุยทั่วไปนะคะแล้วก็ ยังไม่สั่งออเดอร์
ปกติค่าส่งเราคิดห้าสิบบาทเลยนะคะ
เราส่งฟรีนะ
นี่ละนะ
อยู่จังหวัดไหนครับจัง
เฉพาะในไลน์นะ
จังหวัดอุบลค่ะเราส่ง
นาทีทองนาทีทอง
ทีนี้
นาทีทองเฉพาะในไลน์นะ
ก็จะ
แคปได้นะคะแคปแคปแคปเลยค่ะ
ปิดของการถ่ายทอดนะคะ
อยู่จังหวัดไหนคะ
ในการไลฟ์สดของนักศึกษานะเป็นการทำครั้งแรก
จังหวัดอุบล
เมื่อกูเขาไปเรียน
ผิดพลาดยังไงเด็กนะคะ
ไปไปไปเข้าไป
ขายของอีกแล้ว
เป็นการเรียนรู้การฝึกนะคะ
ไปขายเนี่ย
ก็ขอ
หาเงินเรียนที่นี่
หาเงินเรียนได้หนีคู่อยู่นี่
แม่ค้ามาส่งเองบอกค่ะ
ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
การเงินมีปัญหาตอนนี้นักศึกษาไปหาใครได้บ้างคะ
ในการฝึกกันครั้งนี้ด้วยค่ะ
คนหน้า อันนี้เราไม่บอกนะทุกคน
แม่ค้ามาส่งเองบอกครับ
สี่สิบห้าเองค่ะ
แม่นค่ะ
ใช่ค่ะเราไปหมดสี่คนเลย
น้ำหนักคนห้าค่ะ
ทุกคนเราจะไปทั้ง
ค่ะ เราจะไปส่ง
โอเคค่ะ
สี่คนเลยค่ะ
สี่
สวัสดีค่ะ
มาส่